กับพี่ตูน
เขาไม่กล้าจุดเพราะว่าไม่อะไรเดี๋ยว นั่นหน้าตาเวีย
ที่ภาพนะครับ
ตา
พิธีประดับ
เนียงเนียงไม่ต้องบะเยอะเนาะ
ชนนะครับ พระแม่ผู้วายชนนะครับของ น้อง ไชยวัฒน์คำงามนะครับหรือน้องชินจัง ค่ำคืนสวดอภิธรรม คืนแรกและเป็นคืนสุดท้ายนะครับ พรุ่งนี้ก็จะมีพิธีฌาปนกิจศพในช่วง เพลเสร็จนะครับช่วงพักบ่าย ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่ อยู่ใน คุ้มนะครับเขตของวัดพันศรีนะครับ มาร่วม บำเพ็ญกุศลศพ กับลูกหลานของเราได้นะครับ ในไชยวัฒน์คำงามหรือน้องชินจังนะครับ ค่ำคืนแรกและค่ำคืนสุดท้ายนะครับ จากเมื่อวานนะครับนะ น้องชินจังถือว่าเป็นเมื่อวานเป็นวันเกิดของเขานะครับ วันเกิดกับวันที่ ดับนะครับเป็นวันเดียวกันเลย เป็นเด็กหนุ่มที่มีอนาคตไกลนะครับ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ
อายุ 20 ปี
กระผมขอเรียนเชิญ นายสมปองสมสุขอดีตผู้ใหญ่บ้านพันศรี หมู่ที่ 5 จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอกราบเรียนเชิญครับ
ประกอบ พิธี สวดพระอภิธรรมในค่ำคืนแรก
เรียนเชิญทุกท่านพนมมือครับ
ซึ่งมีผู้มาให้กำลังใจหลายท่านด้วยกันแล้ว อนุโมทนานะครับกุศลเจตนาดีงาม สาธุอนุโมทนาครับ